สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะที่ช่วยในเรื่องผิวพรรณจากภายในของเรานั่นเองนะคะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะ V-Flex นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ วิตามินซี คอลลาเจนนั่นเองนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ของ V-Flex นะคะ เขามีคอนเซปต์ของเขาก็คือสวยทุกที่ดูดีทุกวันนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราสวยใสนะคะ แล้วก็ดูดีได้ทุกวันเลยนะคะ ถ้าเราบำรุงผิวจากภายใน จะมีตัวอันนี้นะคะ ตัวแรกเป็น Excellent C นะคะ เป็นวิตามินซีแบบซองนะคะ ชงดื่มหรือว่าทานเป็นผงก็ได้นะคะ ก็จะมาพูดถึงสักเล็กน้อยก็ดูส่วนผสมของเขานะคะ ด้านนี้นะคะ ก็ วิตามินซีของ V-Flex นะคะ เขาจะ ผลิตมาจากผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ ทำให้เราได้ประโยชน์แบบจากผลไม้ที่แบบแท้จริงเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้ประโยชน์จากผลไม้นั้นๆ แล้วก็ไม่เหมือนวิตามินซีที่เป็นเม็ดยาทั่วไปนะคะ มีรสชาติอร่อยกว่า แล้วก็ราคาไม่แพง ชงดื่มได้นะคะ แล้วก็ฉีกซองได้เลยนะคะ หนึ่งกล่องของเขาจะมีสิบซองนะคะ ราคาน่ารักมากนะคะ หนึ่งกล่องสิบซอง ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้ หนึ่งซองนะคะ มีเอ่อสิบเอ็ดกรัมนะคะ รสชาติของเขาจะเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็สามารถชงแกะชงทานได้เลยนะ ก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นคอลลาแคลนะคะ ก็เป็นตัวเด่นของเขาเลยนะคะ ก็เป็น V-Flex คอลลาแคลนะคะ ก็จะมีวิตามิน E นะคะ แล้วก็แคลเซียม วิตามิน B วิตามิน C amino acid นะคะ แล้วก็วิตามิน A นะคะ คือแบบส่วนผสมของเขาหลากหลายมากนะคะ นี่ อันนี้หนึ่งกล่องราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คือส่วนผสมของเขาก็น่ากินแล้วอะ หนึ่งซองนะคะ มีขนาด สิบห้า กรัมนะคะ ก็ตัวคอลลาเจนนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของผิวนะคะ ทำให้ผิวเราอ่อนกว่าวัยนะคะ เต่งตึง มีอิ่มน้ำ ผิวแบบอิ่มน้ำแบบชุ่มชื้นอะไรเงี้ยไม่แห้งนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงให้เราแบบหน้าเด็กหน้าใสอะไรเงี้ยนะ ก็วิธีรับประทานของเขานะคะ ก็คืออย่างที่บอกเลยมีสองอย่างคือชงในน้ำเย็นหรือว่าชงในน้ำปกติแล้วก็คนแล้วก็ดื่ม แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือการฉีกซองแล้วก็ ทานได้เลยนะคะ เหมือนเราทานแบบขนมอะไรเงี้ย คือฉีกซองอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นผง สีขาวๆนะ แล้วเราก็ทานเข้าไปเลยนะคะ ส่วนใหญ่แก้วชอบทานแบบนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าง่ายดีแล้วก็ไม่ต้องหาน้ำสะดวกนะคะ แล้วก็รสชาติมันจะแบบเข้มข้นแบบเปรี้ยว แล้วก็กลิ่นพวกเบอร์รี่ในนี้เลยนะคะเอ่อคอลลาเจนของเขานะคะคือแบบไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะเป็นกลิ่นแบบผลไม้ล้วนๆเลยนะคะก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันดีนะมันไม่ได้แบบไม่คาวไม่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบกินง่ายมากๆง่ายแล้วก็ที่สำคัญอร่อยนะคะแล้วก็สามารถพกไปได้ทุกที่แบบเฮ้ยเราไม่มีน้ำเราก็กระดกเลยนะคะสบายๆก็สามารถทานแบบนี้ได้เลยนะคะโอเคค่ะวันนี้แก้วก็พูดถึงผลิตภัณฑ์คอลลาเจนนะคะคอลลาแคลนะคะแล้วก็ตัววิตามินซีให้ทุกคนได้ฟังแบบสั้นๆกันแล้วเนาะค่ะสถานที่ซื้อหรือว่าอะไรต่างๆนะคะก็จะขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ค่ะแล้วก็สรุปสั้นๆสำหรับแก้วนะคะคือแก้วรู้สึกว่าแก้วทานมาสักพักหนึ่งแล้วก็ทานมาหลายซองแล้วนะคะก็รู้สึกว่าการที่เราบำรุงผิวจากภายในอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราเริ่มมีอายุคือมีอายุแล้วนะคะแล้วก็มีอายุตั้งแต่เด็กแล้วป่ะคือแบบเราเริ่มมีอายุอย่างเงี้ยแล้วก็ทำแบบการที่ดูแลจากภายในอย่างเงี้ยมันก็จะดีคือแบบให้ทำให้เราผิวเราดูดีจากภายในนะถึงแบบไม่ทาอะไรเงี้ยผิวเราก็จะดูแบบนุ่มชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผิวแบบขาวสว่างกระจ่างใสคือแบบไม่มีรอยดำรอยอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นนะคะการที่เราดูแลจากภายในคือแก้คิดว่า V-Flex เนี่ยคือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ราคาไม่แพงสำหรับแก้วคือหมดแล้วสามารถซื้อต่อได้ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้นะคะที่แก้วมาพูดให้ทุกคนได้ฟังนะคะวันนี้ก็จบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ละกันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย